สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับภูค้ออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวจะให้ชมวิวสวยๆงามๆครับด้านหลังโน้น โน่นครับเขตป่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว พื้นที่กว่า เจ็ดแสนไร่ครับผม ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ แล้วก็ปีนี้โอ้โหป่านี่ได้พักฟื้นแบบเต็มที่มาก เพราะว่านักท่องเที่ยวก็เข้ามาไม่ได้ครับ ป่าก็เลยอุดมสมบูรณ์ ก็รอบๆนี้ครับผม จุดนี้ก็ไม่ควรขึ้นมาคนเดียวนะครับสำหรับ คนต่างถิ่น เพราะว่าช้างป่าเยอะมากครับแถวนี้ ช่วงค่ำๆนี่ก็ช้างป่าออกครับ นี่ก็ลาน พระพุทธอภิมหารุ่งอรุณรังสีครับผม นะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นหอดูไฟนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่ให้ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นไปบนนี้ก็เห็น ป่าทั้งหมดทั้งผืนป่าเลยครับผืนป่าชัยภูมิ เห็นภูทับเบิก เห็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ถ้าขึ้นไปบนนะครับเห็นหมดเลย เดินเล่นยามเย็นครับ พอดีขึ้นมาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ครับผมเมื่อคลิปที่แล้วที่ลงไปก็ เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งครับ ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่มาที่นี่ มาก็มาจ้าเอช้างพอดี แต่ว่าช่วงนั้น มันเป็นช่วงที่ไม่ใช่สถานการณ์โควิดครับก็เลย มีนักท่องเที่ยว เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือป่า เงียบสงัดมาก มืดแล้วครับกลับบ้านกัน มาถ่าย เอ็ม วี นะครับเพลงใหม่ แล้วก็เพลงความในใจ BOY TC ครับ ใครยังไม่ได้ฟังก็ เข้าไปฟังที่ช่อง BOY TC Official นะครับผม มีสองช่องนะครับ ช่องนี้จะเกี่ยวกับท่องเที่ยวเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ช่องเพลงก็อีกช่องหนึ่ง ถ้าพิมพ์ BOY TC ก็จะ ค้นหาเจอทั้งสองช่องนั่นแหละครับ เนี่ยครับทางลงอยู่ติดถนนหมายเลขสิบสองเลยนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมลาไปก่อนแล้วครับ ต้องรีบกลับบ้านละ มืดละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ